อันนี้คือเขาเรียกตัวขนมครกศรีลังกา
อันนี้มีใส่ไข่ด้วย
นี่ เดี๋ยวเขาจะปรุงเหรอ
เปล่า
น่ารักจังเลย โอ้ว้าว
Thank you.
นี่ครับ น่ารักมาก
ขนมครกศรีลังกาเนี่ย
ๆดูของผม
เอาไหมอัน
เดี๋ยวผมไปเอาไป
ด้วยอันนี้นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ดาวไข่ดาว นี่ไงไข่ดาว นี่ อยากโชว์ Wow, very good. Thank you. Yeah, it's tutti. นี่ครับเรามาดู เขาใส่แป้งแล้วเขาก็ร่อน
Now you have dinner or go?